เอาแล้วครับก็สวัสดีชั่วโมงด้วยนะครับ เรามาอยู่กันอีกแล้วนะ กับ undertale the last Breath เริ่มกันเลย part นี้ก็เป็น part ที่2ครับ ก็สวัสดีผมด้วยนะครับ อีกแล้ว part ที่2แล้วนะ มาเดินมา โอ้ข้ามเลยข้ามเลยเรา part ที่2แล้ววันนี้ monster อย่างฉัน โอ้ พัฒนาพัฒนา เดี๋ยวเบาเสียงก่อนเบาเสียงก่อน เออ นั่นแหละ เห็นไหม หลังจากที่หายหน้าหายตามไปนาน ไปหลังจากที่ข้า ไปฝึกมาแล้ว1 อาทิตย์นี่ นี่นี่นี่ นี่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  นี่นี่ทำได้ไหมนี่ ตีใส่ไม่ค่อยจะโดน เฮ้ยลืม เฮ้ย ต้องกินสเต็กนะครับจังหวะนี้ เพิ่ม60 HP หลังจาก1 อาทิตย์ ไปฝึกมาครับฝึกมา ชนะแน่นอน ฮันแน่ ฮันแน่เอา ฮันแน่ ฮันแน่ไม่โดน เอ้ยโดนไม่โดน ตึ้ง เฮ้ยโอ้โห แรงแรง มั่นใจว่าเราจะไม่ตาย มั่นใจแบบนั้นแหละ เอ้ย มาเราก็มากลับกันอยู่อีกครั้งนะครับ กลับมากันอีกครั้งเพราะว่าไม่ต้องอ่านหรอก อุ้ย เอ้ยเอ้ย ทำได้แค่นี้เองเหรอ จังหวะนี้ต้อง ก๋วยเตี๋ยวแล้ว ทำไง โอ้โหไม่ชอบอันนี้เลย โอ้ โอ้3 นาทีแล้วเนี่ย เนี่ยแหละ อุ้ย เราจะตายตรงนี้ไม่ได้ ไปเรียนมาแล้ว นี่เดินผ่านได้เลยครับ แรกก็ต้องผ่านตรงนี้ เอ้ย โอ้ กดผิดจะเติมเลือด ไม่ อุ้ย คำนวณมาแล้ว คำนวณมาแล้ว เปล่า คำนวณมาแล้ว อู้ อุ้ย คำนวณมาแล้วเนี่ย ขนาดคำนวณอะ โอ้โห จะตายเอาสิ คำนวณเนี่ย โอ้โห อาหารยังเหลือเพียบ เติมเลือด 15 มา โห อันนี้อีกแล้ว ตายเหอะ ไม่ ไม่ อุ้ย สไปทำไม อ่ะ จังหวะนี้ อู้ ตายเหอะอย่างเงี้ย จะตายเพราะเนี่ยแหละ เออ อันนี้มาดี กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เมื่อไหร่ผมจะชนะแซนได้สักที โอ้ย ขนาดไปเรียนมานะเนี่ย โอ้ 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 นิ่ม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  โอ้โห บังคับยาก ต้องชนะแล้วล่ะจังหวะนี้ เฮ้ย โอ้ ใช่ และ นายก็มาถึงนี่สินะ เขาบอก บางอย่าง นั่นสกิไม่ โอ้โห ไม่อยากจะอ่าน เฮ้ย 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 ฮันแน่ ไปเรียนมาแล้ว อุ้ย ขนาดไปเรียน จังหวะนี้ต้องผ่านแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
หลบเนี่ยไม่เคยจะโดน เอ้า อย่างน้อยก็มาแล้ว โอ้โห โอ้ เกลียดสิ่งนี้ โอ้ โอ้ เกมโอเวอร์
ไม่เห็นไหมน่ะผมจำได้อ่านถูกอ่านถูก ยอมแพ้แล้วเหรออย่ายอมแพ้ใช่ไหม ไม่อยากจะอ่าน
ไม่ ไม่ ชาตินี้จะชนะได้ไหม ดึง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  โอ้ไม่ต้องพูดเลย ว่าชนะได้อยู่แล้วเนี่ยแค่นี้เอง เนี่ยจะ80ให้ดูเนี่ย เนี่ยทำได้เปล่า โหพัฒนาแล้วเนี่ย เนี่ยจะประหยัดยาไปได้เยอะ เราก็กลับมากันอีกครับตะกี้ไปล้างจานมานะครับ ใครอยากให้ผมชนะกดไลค์กดติดตามเสียจะถึง40ซับแล้วนะ นายรู้ไหม ฉันไม่เคยรู้ ว่านายกำลังทำอะไร นี่ง่ายง่ายง่าย อู้ เฮ้ยเป็นไปได้ เอากดผิด เฮ้ยโปรเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับขออนุญาต เปิดพัดลมซะหน่อย ร้อนครับร้อนโอ้ย ร้อนครับร้อนแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง มาเรามาต่อเลย โอ้โหเสียงพัดลม แป๊บนึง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 จริงๆ อ้าว ปิดพัดลม ปิดพัดลมเพื่อคนดูแล้วเนี่ยกดติดตามเสีย คลิปหน้าก็อาจจะเป็น Minecraft นะครับ หลังจากที่คลิปนั้นก็ไม่ได้เล่น Minecraft อีกเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอู้อู้โอ้ตายตายตาย มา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  มา ตั้งใจครับตั้งใจเงียบครับไปไปไป โอ้โหใช้วิธีไม่ได้ ตาสุดท้ายตาสุดท้าย สำหรับคลิป How to การจัดการแซนก็ เงียบเงียบ ตั้งใจครับว่าตั้งใจตะกี้ เอา คำนวณไว้สัก50กว่า EP กว่าจะชนะ ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ชนะครับ เราเก่งกันอยู่แล้ว ใช่ไหมแซน ใช่ใช่ มา เอาตะกี้พูดไม่จบเลยเนี่ยอย่าลืมโดเนทกันมาด้วยล่ะ เพื่อข้าจะซื้อ undertale มาเล่นกัน ก็สำหรับคลิป อ๋อจำได้แล้วว่าจะพูดอะไร สำหรับคลิป undertale the last Breath ก็คลิปหนึ่งก็จะก็อยู่นั่นเลยนะ คลิปหนึ่งก็ประมาณ3ตา4ตาครับ3ครั้ง4ครั้ง ตานี้น่าเป็นตาสุดท้ายแล้ว เอ้ย กดผิด ตายแล้ว ไม่ น่าสนใจ ยังไม่ยอมแพ้ใช่ไหม และแล้วเจอกัน ครั้งต่อไป ก็ตามนั้นแหละ game over ก็สำหรับวิดีโอเท่านี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืม donate ให้ผมด้วยล่ะ bye